รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ประชาชนนับหมื่นคน ร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2025 กับงาน Magical Countdown 2025 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2568 เวลาเที่ยงคืน 1 นาที ณ ลานเอาท์ดอร์ ข้างศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล หน้าอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2025 กับงาน Magical Countdown 2025 งานเคาท์ดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี โดยมีผู้บริหารศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล คุณนีรวรรณ ศรีมณีธรรมกุล ผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายกิจกรรมการตลาด และส่งเสริมการขาย คุณอดิศักดิ์ บางโม ที่ปรึกษาการตลาด ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ร้อยตำรวจเอก ดร.ตีลุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต คณะผู้บริหารเทศบาลนครรังสิต และประชาชนเข้าร่วมคับคั่งกว่า 10,000 คน สำหรับงาน Magical Countdown 2025 งานเคาท์ดาวน์ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีงานหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง ส่งความสุขกับโมเมนต์มันๆส่งท้ายปี ฟรีกับคอนเสิร์ตจากวง Your Mood LYKN Pixie และ BUS Because of You I Shine จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งความสุข โดยเนรมิตพื้นที่ลานเอาท์ดอร์ข้างศูนย์การค้าจัดกิจกรรมมอบความสุขแบบจัดเต็ม ให้ได้ช็อป ชิม ชิล กันแบบเต็มอิ่ม นอกจากนี้ยังมีศิลปินเข้าร่วมทั้งวง Your Mood LYKN Pixie และ BUS Because of You I Shine ได้ร่วมกันนับถอยหลังเคาท์ดาวน์เข้าสู่ปี 2025 ในครั้งนี้ด้วย ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน